รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
King Power Click and Collect Shop Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
มันคือเห็นลำแสงทุกคน นี่ดูดิ
รู้แล้วว่าทำไมให้อ้อม
โอ้โหแล้วดูดิทอดโค้งแบบสวยๆเรือสโลว์ให้ด้วยเป็นไง เรากำลังจะทำภารกิจนำไฟฉายติดหัวไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยถ้ำจันทร์เพื่อนำไปใช้ลาดตระเวนในเวลากลางคืนครับ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทางเรากำลังอยู่ที่เขื่อนรัชประภาครับ ถ้าขึ้นมาจากเขื่อนรัชประภาแล้วนะครับผมต้องมาแวะให้ได้นะมันคือสะพานที่เอาไว้ชมวิวภูเขารูปหัวใจ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเทปอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาสกนี่เลยด้านหลังผมป้ายอันใหญ่ๆแห่งนี้ซึ่งที่นี่นะครับเขาก็จะ ครอบคลุมไปถึงอุทยานแห่งชาติศรีพังงานะครับอุทยานแห่งชาติแกล่งกรุงนะครับผมและในพื้นที่แห่งนี้นะก็จะมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองยันแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคานะครับผมโอ้โหที่นี่บอกได้เลยว่ามีความหลากหลายทางธรรมชาติอย่างมากรวมไปถึงความสวยงามความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่แบบสุดยอดไปเลยถึงได้ชื่อว่ากุ้ยหลินเมืองไทยนะครับผม แล้ววันนี้กิจกรรมไฮไลท์หลักๆของเรานะไปชมความสวยงามของเขาสกแห่งนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ผมเตรียมของมาแล้วก็คือการเอาไฟฉายที่ติดหัวนะครับไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในอุทยานแห่งนี้เพื่อเอาไว้ใช้ลาดตระเวนในตอนกลางคืนมีแม่มดด้วยมีแม่มดด้วยฮะ เอาละเพื่อดูแลอุทยานของเราให้สวยงามอย่างที่เห็นแบบนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเก็บของขึ้นเรือกันแล้วเดี๋ยวไปลุยครับไปดูความสวยงามของกุ้ยหลินเมืองไทยกันดีกว่าไปลุย ทางนี้ นะครับแล้ววันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวเช่นเคยนะครับวันนี้มีพี่ๆมาดูแลด้วยซึ่งเป็นพี่ๆที่มาจากอุทยานใช่ไหมครับแล้วก็มาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าด้วยพี่สวัสดีครับผม ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ยเดี๋ยวผมทำความรู้จักกันก่อน
ชื่อเบลครับ
พี่เบล
ชื่อเอครับผม
พี่เอแล้วก็
บ่าวครับ
พี่บาวนะครับวันนี้เขาก็จะเร่งเรือด้านหลังเรานะครับมองเครื่องแล้ว <laughs> มองเครื่องแล้วเดี๋ยววันนี้พี่ๆจะพาผมไปใช่ไหมครับแล้วก็ดูแลด้วย
ครับผม
นี่วันนี้ VIP สุดๆเลยผมต้องเตรียมตัวไงบ้างครับอะไรนะฮะงั้นไปเลยครับ <laughs> แต่ก่อนที่เราจะเดินทางนะครับเราก็ต้อง safety first ครับผมสวมชูชีพแบบนี้นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนทุกคน เขาบอกว่าที่นี่เป็นผืนป่าดิบชื้นที่มีความใหญ่อันดับต้นๆของทางภาคใต้เลยนะครับเป็นศูนย์กลางของป่าฝนด้วยนะฮะที่นี่ก็จะมีการตกของฝนตลอดเกือบทั้งปีเลยนะครับดูจากสีน้ำดิน้ำก็สวยน้ำใสมากทุกคนดีมากๆเลยอะ สวยมากครับทุกคนครับอยากจะบอกว่าพอมาเห็นยิ่งเวลาเป็นอย่างเงี้ยชอบมากเลยเวลามีแดดจริงๆมาโดนหน้าอย่างเงี้ยมันได้ซึมซับมันได้แบบรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติจริงๆอันนี้ด้านหลังของเรานะฮะนี่ถึงแล้วฮะทุกคนครับนี่คือประตูเข้าสู่แบบเขาโศกเนาะประตูแห่งกุ้ยหลิน นี่เป็นซุ้มประตูอย่างนี้เลย ถ้าใครมาแวะถ่ายรูปนี้ก่อนหามุมสวย ยืนได้ไหมเนี่ยยืนได้ สวยจัดเลย ประตูสู่กุ้ยหลินเมืองไทยครับของแท้เนี่ยของแท้เลย ครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะต้องร่องเรือไปทางนี้ทางซ้ายนี่อีกประมาณ20 นาทีใช่ไหมครับพ่อเขาสามเกลอเป็นจุดเช็คอินเหมือนกันนี่ โอ้โห นี่เหรอ อ๋อเดี๋ยวอ้อมนี่ อ๋อทุกคน นี่ฮะถึงแล้ว แต่เดี๋ยวพ่อวนให้เดี๋ยวพ่อวนให้ เอานี้ตรงนี้ทุกคนนี่ รู้แล้วครับทำไมถึงให้อ้อมครับนี่เพราะว่าถ้าอ้อมเสร็จปุ๊บคุณจะเจอสิ่งนี้ฮะมันคือเห็นลำแสงทุกคน อ๋ออย่างนี้นี่เองทำไมถึงพ่อถึงให้อ้อม เพราะเมื่อกี้
ไม่ไปทางธรรมดาจะมาอ้อม
ใช่ไงก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาสามเกลออยู่นี่แต่ให้อ้อมทำไมอ่ะ เฮ้ยพวกเราโชคดีแหละวันนี้แดดมันสวยจริงๆทุกคน เพราะฉะนั้นก่อนมาก็ภาวนาด้วยนะครับว่าฝนอย่าตก ขอให้มีแต่แสงแดดสวยๆนะคะ นี่ครับถึงแล้วฮะมุมนี้อีกมุมหนึ่งก็คือสวยเหมือนกันนะเป็นเขาสามเกลอหมดแล้วด้านหน้าผมนี่เป็นเขาสามเกลอนะ แต่จริงๆถ้ามองอีกแบบมันก็จะเป็นสี่เกลอนะแต่จริงๆอันเนี้ยฝั่งเนี้ยเขาไม่นับนะครับเพราะว่ามันเป็นของเขาอันใหญ่อันนี้ต้องเอาแค่ไอ้ที่มันลอยอยู่มากลางน้ำเนี่ย3อัน1 2 3นี่เขาสามเกลอสวยมากทุกคน ถ้าจะมาเที่ยวเขื่อนนะฮะแนะนำให้มาช่วงเวลานี้นะเพราะว่า1แดดสวยมากอากาศเย็นแล้วก็คนไม่เยอะ เห็นความสวยของที่นี่จริงๆ ถึงแล้วครับทุกคนด้านหน้าของเรานี่นะฮะก็คือจุดที่เราจะต้อง drop คนลงนะฮะเพื่อเดินไปตรงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงนะครับซึ่งจะต้องเดินเท้าอีกประมาณ1กิโล200 เมตรหรือเขาจะเรียกกันว่าโล2อย่างงี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบแบบคนที่ชอบเดินป่าเดินเขาอะไรเงี้ยเหมาะเลยไปชมความสวยงามของทางธรรมชาติกันนะครับผม1กิโล200 เมตรชิวๆจอยเดย์ทำได้อยู่แล้ว สหพันธ์สัตว์ป่าคลองแสงนะครับหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยถ้ำจันทร์ระวังช้างป่าด้วยต้องเดินดูน้องเขาด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อความปลอดภัยแต่วันนี้ไม่กลัวครับเพราะว่าเราไปกันเยอะนี่ช้างต้องหนีเราด้วยซ้ำนะเห็นไหม เส้นทางธรรมชาติของจริง เราจะมีโอกาสเห็นได้มากที่สุดคืออะไร
ก็พวกช้างพวกกระทิงพวกนกเงือกพวกชะนีอะไรพวกนี้ทั้งหมดมีอะไรพวกนี้
ช้างกระทิงนกเงือก
ครับผม
อ๋อ
นกเงือกยังมีอยู่มากนะ
อันนี้ถึงแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ ครับผมอ่ะ ภารกิจของผมวันนี้ก็คือผมตั้งใจจะมามอบไฟฉายให้กับพวกพี่ครับเอาไว้ใช้ส่องลาดตระเวนในช่วงกลางคืนจะได้มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ไฟฉายวันนี้ก็คือเป็นไฟฉาย LED ที่อยู่บนหัวครับผม100 ดวงจากรายการ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทางทางช่องททบ5ครับผมมอบให้เลยครับ
ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสนขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับนี่ฮะมอบให้แบบนี้เลย ซึ่งพี่ครับตรงนี้จุดที่เรายืนอยู่นี้เป็นเขตคลองแสงถูกไหมฮะแล้วเดี๋ยวที่เราจะนั่งแพไปนะครับไปจุดที่เป็นถ้ำปะการังถูกไหมฮะ ต้องนั่งแพแบบนี้
ใช่แพไม้ไผ่ครับ
นี่สวยมากผมไม่เคยนั่งแพแบบนี้เลยเพราะว่าปกติเวลาเราไปเมืองกาญอ่ะมันจะเป็นแพอีกแบบหนึ่งแต่เนี้ยแพแบบนี้ไม่เคยนั่งเลยแล้วก็นั่งไปประมาณกี่นาทีครับ
10 นาที
10 นาทีก็ถึงแล้วนี่งั้นผมต้องเตรียมตัวยังไงอีกบ้างไหมใส่ชูชีพ ชูชีพนี้เลย แล้วก็เดินทางเลย
ครับผม ครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปถ้ำปะการังกันครับไปครับลุยครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย
King Power Click and Collect Shop Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อุปกรณ์พร้อมครับ ใจพร้อมกายพร้อม ไปลุยฮะ สุดยอด มาทดสอบระบบไฟกันครับว่าไอ้ไฟที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะใช้ได้ไหมนะ ฮั่นแน่ไม่เห็นหน้าผมแล้วใช่ไหมไม่เห็นหน้าผมแปลว่าไฟมาละแน่ ไฟมาฟ้ามารถไฟ นี่อยู่หน้าถ้ำปะการังแล้วทุกคนครับเชิญครับคุณพี่ครับผมไม่กล้านำครับผม มืดตึ๊บเลย ทุกคนจะต้องมีไฟติดที่บนหัวอย่างนี้เพราะว่าด้านในเราไม่ได้ติดตั้งไฟเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือมันย้อยลงมาแหละฮะ
ครับผม
แล้วก็ตกผลึกเป็นแบบนี้ถูกไหม
ที่เราเห็นอยู่ใกล้ๆ
อ๋อแล้วลักษณะมันก็เหมือนที่เราจินตนาการว่ามันเหมือนช้างถูกไหมครับ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามสัมผัสห้ามจับห้ามแตะ
ห้ามจับห้ามสัมผัสห้ามแตะเลยนะ
ครับผมเพราะทุกสิ่งอย่างเขามีการเจริญเติบโตอยู่
อ๋ออย่างนี้นะฮะเข้ามาเที่ยวได้นะมาชมได้มาถ่ายรูปได้แต่อย่าจับอย่าสัมผัสนะครับ นี่นะฮะสวยจริงๆ
ที่มาของชื่อถ้ำปะการังเราก็สังเกตดู
มันจะคล้ายๆกับปะการัง
ใช่ครับผม
ถูกไหมฮะมันจะมีความคล้ายๆกับปะการังนะทุกคนครับ
ถ้ำปะการังลูกนี้นะครับผมค้นเจอเมื่อปี 2545 ผู้ที่สำรวจเปิดการท่องเที่ยวให้เราคือกรมทรัพย์ธรณีเป็นผู้มาสำรวจให้เอาหินไปสำรวจดูอายุของถ้ำลูกนี้ตกโดยประมาณ 250 ล้านปี
โอ้โห มีแม่มดด้วยมีแม่มดด้วยฮะ เอาละล่ะนี่นะ จมูกยาวจมูกปมๆเป็นปุ่มๆออกมานะโอ้โหเขาถึงบอกว่าจินตนาการสำคัญของความรู้เนาะ พระเจ้าสวยมากพระเจ้าสรรสร้างมากเวอร์ มากฉ่ำเวอร์ เป็นหิมะเลยอุ้ยน้ำย้อยด้วย น้ำย้อยด้วยดูดิ อันนี้ถือว่า เรา special มากเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหัวหน้าบอกว่าตรงนี้ไม่นิยมให้แบบว่านักท่องเที่ยวเดินเข้ามาเราจะไม่พาเข้ามาชมตรงนี้เพราะว่ามันใกล้เห็นสังเกตไหมครับระหว่างปะการังสองฝั่งของผมเนี่ยมันใกล้เรามากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเดินมาแล้วไม่ระวังอาจจะพลัดไปโดนได้และอาจจะเสียหายได้
ใช่ครับ
นี่ สุดๆนี่ฮะ เฮ้ย นี่เป็นไง เงาแบบทะลุด้วยอะทะลุม่านนะครับทุกคน อันนี้จริงๆจากใจถึงใจเลยเพราะว่าไม่เคยเห็นถ้ำที่มีความหลากหลายของธรรมชาติขนาดนี้มาก่อนของหินของอะไรเงี้ยครับจินตนาการล้ำเลิศแม่มดมาหมด นะ เรียบร้อยครับผมสำหรับภารกิจวันนี้นะครับผมตั้งแต่เอา ไฟฉายเนาะมามอบให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับแล้วก็รวมถึงวันนี้ที่เป็นไกด์พาผมไปเที่ยวในถ้ำปะการังถูกไหมครับหัวหน้าถ้ำปะการังเราก็ได้ชมความสวยงามของธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ของเขื่อนแห่งนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ ไว้มีโอกาสครั้งหน้าผม มาอีกรอบแน่นอนพาครอบครัวมาด้วยมาชมอย่างนี้อีกแล้วก็รบกวนให้พี่มาเป็นไกด์ให้อีกทีเพราะว่าพี่ๆทุกคนน่ารักมากครับทุกคนครับขอบคุณมากอีกหนึ่งครั้งครับผมไป
ได้ครับผม ครับ
เดินทางกลับ ทางไหนครับผม
ทางที่ทางนี้ครับผม
โอเคไปครับลุยกันต่อครับ
ครับ
เฮ้ย ทุกคนครับที่นี่มี ร้านสะดวกซื้อด้วยนี่แบบนี้เลย
ค่ะ
ไข่ต้มครับใช่ไหมไข่ต้มแล้วก็มีมะม่วงครับผมนี่แบบนี้เห็นไหมทางดีมีร้านสะดวกซื้อเป็นไงครับโอ้โหแจ๋วเลย
ค่ะ ค่ะ นี่ผ้าขาวม้า
มีผ้าขาวม้าด้วย
ค่ะ
เอาไข่ต้มดีกว่า
ค่ะได้
ใครหิวๆก็แวะมาอุดหนุนคุณแม่ได้นะครับตรงแพตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับภารกิจวันนี้นะฮะตั้งแต่เราไปมอบไฟฉายเนาะให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับรวมถึงวันนี้ได้ไปที่ใหม่ได้นะพ่อมี
กุ้ยหลินเมืองไทย เขาสามเกลือ
กุ้ยหลินเมืองไทยถ้ำปะการังแล้วก็อะไรนะอะไรสามเกลือนะอ๋อเขาสามเกลือถูกไหมเห็นไหมอันนี้ก็ลืมเพราะว่าเราไปหลายที่จริงๆใช่ไหมครับบอกได้คำเดียวว่าสวยมากๆสวยจริงๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสรอบหน้าผมมาอีกอย่างแน่นอน แต่ที่ต่อไปที่ผมจะไปคือคลองน้ำใส ใสมากๆใสจนแบบทั้งใสทั้งเสียวทั้งสวยทั้งสนุกสนานแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากเลยครับผมขอบคุณครับพ่อขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไปลุยต่อครับ ไปครับ อยากบอกว่า slow life มากๆครับผมทุกคนตอนนี้นะฮะเทปยูนอยู่ตรงจุดจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดชมวิวของ เขื่อนรัชประภานะครับซึ่งบอกได้เลยนะว่าสวยแบบ ตะโกนอ่ะแบบที่เห็นคือแบบมันสุดๆแล้วอ่ะแล้วมันเห็นเป็นช่องแบบช่องเขาและมีการแบบมีทัวร์เรือมีอะไรอย่างเงี้ยวิ่งเข้าไปในนั้นด้วยอ่ะสวยจริงๆครับอยากให้ทุกคนได้ลองมาที่นี่นะที่สุดแล้ววันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยขับรถมานะมาฮิวใจที่นี่นะผมว่ากลับไปทำงานนะกระปี้กระเป๋าทำงานได้เต็มที่ energy เต็มร้อยเป็นไงคิดออกเฉยเลยว่าเฮ้ยทำงานได้เต็มที่ energy เต็มร้อยนี่ ขอสูดอากาศให้เต็มปอดกันครับทุกคนครับ
สนับสนุนโดย
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คครับผมถ้าขึ้นมาจากเขื่อนราชประภาแล้วนะครับผมต้องมาแวะให้ได้นะ คือตรงนี้เลยไม่ใช่สะพานอย่างเดียวนะมันคือสะพานที่เอาไว้ชมวิวภูเขารูปหัวใจงงกันดิภูเขาตรงไหนตรงนี้ไหมนะตรงนี้ไหมนะนั่นแน่ตรงนี้ครับ สวยมากทุกคนแล้วประเด็นคือยืนมองตรงนี้ของผมเนี่ยนะมันจะเป็นรูปหัวใจแบบนี้พอดีเลย เป๊ะมากตัดขอบแบบเป็นภูเขาหินตรงนี้เป็นเส้นเลยเห็นชัดมากเป็นรูปหัวใจผมว่าถ้ามาเป็นคู่รักนะแล้วมายืนอย่างนี้นะอันไหนแอคซะหน่อยเฮ้ยเช็คก่อนเช็คก่อนแต่ต้องเช็คก่อนเด้ออย่าพึ่งอิงไปนะอย่างนี้ หาจุดถ่ายรูปสวยๆนะเป็นรูปหัวใจโรแมนติกสุดๆครับทุกคนครับโอ้โห สะพานแขวนเขาพัง ภูเขารูปหัวใจ หรือชื่อเต็มๆที่เรียกว่าสะพานแขวนบ้านเขาเทพิทักษ์ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ อีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดหากมาเที่ยวในเขื่อนเชี่ยวหลาน เป็นสะพานแขวนระยะทางยาว 120 เมตร ทอดตัวข้ามลำธารกับป่าไม้สีเขียวขจี มีความงดงามและมีความสวยงามแปลกตาของเขาเทพิทักษ์ มีรูปร่างคล้ายกันกับรูปหัวใจ ระหว่างทางเดินจะเห็นทัศนียภาพของภูเขาป่าไม้เขียวขจี ลำธารที่ไหลผ่าน คือน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนเชี่ยวหลานครับ สังเกตได้ว่าจะมีสีเขียวเหมือนกับสีน้ำในเขื่อนเลย เป็นสถานที่ที่มีความเป็นธรรมชาติของป่าเขา และลำธารให้ความรู้สึกสดชื่นมากๆครับ รับรองได้เลยว่าจะต้องได้รูปสวยๆกลับไปอวดเพื่อนๆในโซเชียลอย่างแน่นอนครับ เป็นอีก location ในการถ่ายภาพสวยๆที่ต้องลองมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดครับผม เริ่มจะได้ยินเสียงเจียวจ้าวแล้วนั่นแน่นะเห็นไหม น้ำใสมาก น้ำใสมาก อยากจะแนะนำนะสำหรับใครที่มาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มาที่อย่างนี้นะฮะ บ้านต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับผมมาเที่ยวน้ำ คลองน้ำใสแบบนี้นะฮะ ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเหมือนกัน ใครจะไปคิดว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนอกจากทะเลที่สวยๆแล้ว ยังมีคลองน้ำใสที่สวยแบบนี้เช่นเดียวกัน ลองแวะมาเที่ยวดูนะครับยอดขอตัวไปว่ายน้ำก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
วันนี้พี่หลวงยอดหอยจัมโบ้ดีใจมากเลยครับ คณะของลูกเทปมาเยี่ยมถึงร้านนะครับ
ครับผม ครับ
เพราะร้านเราคุณมาถึงเมืองหอยใหญ่นะครับคำขวัญที่เขาบอกว่าเมืองร้อยเกาะเพราะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ ชักพระประเพณี แต่คุณมาถึงที่นี่ต้องได้กินหอยตัวใหญ่ของพี่หลวงแน่นอนนะครับ
นี่ หอยตัวใหญ่ของพี่หลวงแน่นอนนี่อะ
ใช่ เพราะวันนี้ลูกเทปมา
ยังไงครับพ่อ ครับผม
จะไม่จัดตัวใหญ่ปินไปไม่ได้ เราต้องจัดตัวใหญ่ๆ
อ๋อนี่แกะไปแล้วใช่ไหม
หอย 5 ปี
อันนี้คือไซส์5 ปี
ครับร้านพี่หลวงยศ
ครับ
ถ้าทุกคนมานะครับ ร้านติดกับปากทางเข้าห้างสรรพสินค้าโลตัส
อยู่ปากทางนี่เลย
จาก 084 626 4610 โทรทั่วประเทศครับส่งทั่วประเทศแต่
นี่มีเบอร์ให้เลยเป็นไงล่ะ นี่ นี่ ส่งทั่วประเทศด้วยเหรอฮะ
ทั่วประเทศครับ
มาอุดหนุนกันได้นะครับที่นี่เลยครับ ลองมาดู ผมกินละไปละลุย
กลุ่มตรีเพชรโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด จัดแข่งขันประลองความเร็วครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี เพื่อค้นหาสุดยอดรถ Isuzu D-Max ที่เร็วและแรงที่สุดแห่งปี นำเหล่านักแข่งสุดยอดจากแชมป์รอบสนามคัดเลือก มาร่วมประลองความเร็วทางตรงแบบควอเตอร์ไมล์ระยะทาง 402 เมตร ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและกิจกรรมความบันเทิงสุดเร้าใจเต็มรูปแบบสำหรับผู้รักความเร็วตัวจริง ณ สนามบางกอกแดกอเวนิว คลอง 5 ปทุมธานี
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could. Oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving fast. Oh, I'm optimistic as the days go past. Oh.